สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมพามาหาไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ไอ้ไข่วัดเจดีย์นครศรีธรรมราชนะครับ เอาชุดทหารมาแก้บนแล้วตรงนู้นนะครับ แล้วก็มีกระเป๋าด้วยนะครับ แล้วก็ประทัดอีก 10,000 นัดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจุดประทัด ตอนนี้ที่เข้ามาคือเราเข้ามาไหว้พระแก้บนเนี่ยใช้ธูปดอกเดียว นะครับ พอแก้บนธูปดอกเดียวเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอาของที่เราแก้บนนะถ้ามีประทัดอ่ะมันก็จะมี คูปองแบบนี้ ถ้าเราได้มาจากที่พักเนาะคูปองจุดประทัดฟรีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปจุดประทัด
แกยกขึ้นบอกกล่าวอธิษฐานก่อนนะคะ บอกชื่อนะคะ บอกเรื่องที่เราได้มาจุดประทัดให้วันนี้ มาจุดถวายหรือแก้บนนะคะ บอกด้วยร่วมบุญต่อยอดกับพี่ไข่ใส่ไปในพานได้เลยค่ะ
ที่ฐานกับตรงนี้ใช่ไหมครับ พี่ไปไหน
ตอนถวายประทัด ผมพูดกับไอ้ไข่ว่า สิ่งที่ขอวันนั้น วันนี้สำเร็จแล้ว เลยตั้งใจมาทำตามสัญญา ข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาเลยนะเนี่ย กลับไปขอให้ปังๆนะ <laughs>
เนี่ย เวลาคนที่เขาขอแล้วสำเร็จเขาจะมาถวายประทัดใช่ไหม นี่คือ
ใช่
ความสำเร็จ
ถวายเสร็จแล้วไปไหนต่อ
ถวายเสร็จเดี๋ยวเราไปจุดเขาจะมีสถานที่สำหรับจุดซึ่งเสียงมันจะบึ้มบั้มทีเดียว มันจะไม่แบบทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือไม่ใช่ตรง
ใช่นี้เขาก็จะดึงตัวเนี้ยให้เรากลับบ้าน
จบทริปนี้แล้ว สัญญาว่าถ้ามีโอกาสจะกลับมาหาอีก อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช ไกลมาก ขอให้ได้กลับมาบ่อยๆนะ